ไม่ช่องวันจะตกแล้ว
บอกใคร อ๋อ
ตายบอกให้คนถอดหมวก
อยู่ด้านหลังไม่ได้อยู่ อ๋อเดินก่อนเดิน อยู่ด้านหลังก็แคบแล้วก็โล่งแล้ว
ขอวาง วางนี่ดีกว่า
มันจะกระตกใช่ไหมยังค้างกระตุกค้าง นี่ขนาดใส่แรง แต่จริงถ้าเราใช้ตัวเล็กมันได้ ตัวนี้ต้องมี ก็เนี่ย ก็นี่
ครับ
ให้เด็กเข้านะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็ได้มี อะไรนะคะ โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็ได้มีการเชิญ หน่วยงานความมั่นคงนะคะแล้วก็กระทรวงต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พูดคุยถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เกิดขึ้นนะคะก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันต้องขออภัย พี่น้องประชาชนนะคะคนไทยทุกๆคนที่ มีในเรื่องของกรณีที่มีคลิปเสียง หลุดออกมาระหว่างที่ดิฉันคุยกับผู้นำทางกัมพูชานะคะก็จริงๆเป็นเรื่องที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะตัวดิฉันเองค่ะได้มีโอกาสได้คุยกับทางแม่ทัพภาคที่2นะคะแล้วก็ทางกองทัพอธิบายถึงเจตนา ว่าเป็นเพียง แทคติกของการสื่อสาร ที่จะเจรจานะคะต่อไปว่าเราจะต้องแสดงความเข้าใจเขาก่อนแล้วก็เพื่อจะคุยถึง detail ต่อๆไปนะคะเพื่อจะให้เป็นการต่อรองเพื่อให้การปะทะนั่นน่ะหยุดลงนะคะอันนี้คือความตั้งใจที่แท้จริงว่าต้องการจะให้สถานการณ์สงบสุขเท่านั้นเองแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่า จะมีการอัดคลิปและเผยแพร่แบบนี้นะคะก็ได้ทำความเข้าใจกับทางกองทัพเรียบร้อยแล้วนะคะทางกองทัพก็ รับฟัง แล้วก็บอกว่าวันนี้เองเนี่ยเราต้อง ร่วมมือ เพื่อที่ ต้องผนึกกำลังเอาไว้เช่นกันค่ะได้ สรุปไว้ว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติอันนี้คือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะอันนี้ไม่ใช่ภัยคุกคามเล็กๆของ ประชาชนหรือว่าของอะไรที่จะ พูดถึงเรื่องว่ารัฐบาลกับกองทัพต้องมาสู้กันนะคะวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะมาทะเลาะกันเองแบบนี้ค่ะเราต้องปกป้องอธิปไตยของเราไว้และนี่คือสิ่งที่เห็นตรงกันแล้วก็ยินดีที่จะ support รัฐบาลยินดีที่จะ support กองทัพทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนใดๆก็ตามที่ทางกองทัพต้องการนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจ ว่าจะทำร่วมกันค่ะ แล้ววันนี้เองค่ะ การที่เราจะออกมาทำอะไรหรือว่าตัดสินใจใน มิติต่างๆนะคะเราต้องคำนึงถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ในกัมพูชาด้วย นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประชาชนตรงชายแดนด้วยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องนึกถึงแล้วก็ต้อง ให้ความมั่นใจให้ความปลอดภัย กับพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยค่ะ วันนี้นะคะกระทรวงต่างประเทศเองนะคะมี ได้ย้ำการ ดำเนินการโดย สันติวิธีนะคะแล้วก็ผ่านกระบวนการทวิภาคีค่ะ แล้วกระทรวงต่างประเทศค่ะก็ได้เชิญเอกอัครราชทูตนะคะของกัมพูชาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อมายื่นหนังสือประท้วงนะคะเพื่อแสดงความผิดหวังอย่างยิ่งต่อการกระทำของผู้นำกัมพูชาค่ะ อันนี้จริงๆทั่วโลกไม่มีใครทำแบบนี้นะคะที่ผู้นำคุยกันไม่ว่าจะเป็นประเทศใหญ่ๆที่มีการตกลงกันหรือมีการพูดคุยเจรจาใดๆเนี่ย ถ้าไม่ได้บอกก่อนว่าจะมีการอัดคลิปเป็นการ Official ที่คุยกันเช่นเวลาที่ ทุกท่านจะได้เห็นว่าดิฉันโทรไปแสดงความยินดีกับประเทศต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะติดต่อกระทรวงต่างประเทศเป็นโปรโตคอลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทราบว่ามีการอัดคลิปเกิดขึ้นนะคะแต่แบบนี้เนี่ยเป็นการโทรคุยส่วนตัวโดยมือถือส่วนตัวของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทำแบบนี้ก็ถือว่าไม่ควรเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ รัฐบาลไทยนะคะก็กับกองทัพนะคะก็ขอแสดง ความ รับผิดชอบในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยนะคะที่เรากำลังดูแลร่วมกันนะคะแล้วก็ขอยืนยันอีกครั้งว่า ทางรัฐบาลกับกองทัพเองเป็นหนึ่งเดียวกันก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหนึ่งเดียวกับเราด้วยนะคะเพื่อที่จะสามัคคีเอาไว้ในชาติปกป้องอธิปไตยของเราไว้ แล้วก็ เวลานี้ที่เคยบอกไปค่ะไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาสู้กันเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉัน ก็ต้องขออภัยในความที่ไม่ทราบจริงๆว่ามีการ อัดคลิปแบบนี้เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยดิฉัน รับทราบดีแล้วก็ ต่อจากนี้ค่ะก็จะ ระวังนะคะในเรื่องของการพูดคุยให้มากขึ้นค่ะและแน่นอนว่า ทางกองทัพที่เราคุยกันเนี่ย เรามั่นใจอย่างหนึ่งว่า ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งถ้าเราสามัคคีกันเนี่ย เราจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรงได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ